สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ อี คิว ซัง
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ อี คิว ซังพาท่านผู้ชมมาอะไรเอ่ย
ฮะ
มาทำอะไร
มาทำหมูกระทะ
มาทำหมูกระทะกันใช่ไหมนอกจากจะทำหมูกระทะแล้วเราจะมาชิมอันนี้ด้วย อันนี้คือเมนูอะไรครับ อี คิว ซัง
เออเมนู
เนี่ย อะอะไรนี่คืออะไร
เมนู
อันนี้คือลูกชิ้นปลา
ซูชิปลามีน้ำจิ้มด้วย
ใช่อันนี้สูตรอะไรเอ่ยมาจากที่ไหนรสเด็ดที่แน่ๆที่สำคัญคือมันมีอะไร
น้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มในตัวด้วยโอ้โหแพ็คหนึ่งมีแค่หกลูกนะท่านผู้ชมอือหือนี่ฮะนอกจากนั้นที่สำคัญวันนี้ที่เราอยากจะนำเสนอก็คือนี่เลยครับอะไรเอ่ยโชว์ท่านผู้ชมดูหน่อยไก่พันสาหร่ายนั่นเองนะครับ
โอ้โห
โอ้โหอันนี้เดี๋ยวจะให้คิวทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะที่แน่ๆรับรองว่าอร่อยแน่นอนมาเราไปทอดแต่ที่แน่ๆนี่เตรียมผักสดๆนี่มีหมูนี่เราจัดเมนูหมูกระทะมีทั้งเตาไฟฟ้าแล้วก็เตาแบบนี้เลยนี่เป็นไงแหลมเลยใช่ไหมคิวซังนะเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะเรามาทอดอ่าอะไรนะคิวซังไก่พันสาหร่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะมาชิมไปทำกันครับ
ไปครับ
อ่ะท่านผู้ชมเรามาทอดอะไรนะคิวซัง
ฮะ
นี่อันนี้คืออะไร
สลาย
ไก่พันสาหร่ายนั่นเองนี่มาดูว่าเราจะทอดกันแบบไหนนะที่แน่นี่ครับเปิดน้ำมันเรียบร้อยมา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 
โอ้
ได้ไหมตัดได้ไหม
ไหนแม่ตักอ่ะ
อ๋อ
มันลื่นมากเลย
มันลื่นมากเลยเหรอต้องพยายามหน่อยครับมันจะได้ได้ไหมอืมนั่นแหละค่อยๆตัดไปเดี๋ยวจะให้แม่เป็นคนทอดให้น้องคิวซังเนาะหาที่ในคิวซังตัดซองก่อนแล้วเรามาชิมกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนรู้สึกว่าจะมีคนถามหาเยอะมากเลยนะคิวซังแม่เขาบอกว่ายังไม่มีขายตามห้างชั้นนำด้วยนะอืมมาชิมกันครับเดี๋ยวรอคิวซังทำเสร็จก่อนเนาะ
ลื่น
นะนี่กำลังกำลังจะเอา
ทอดเลย
ไก่พันสาหร่ายลงหม้อ
โอ้
โอ้แม่น้ำมันจะกระเด็นไหมเนี่ยอยากจะรู้จังว่ารสชาติเป็นยังไงนะคิวซังเนาะนี่ฮะดูโอ้นี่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 ลงหม้อลงหม้อ
อืมหอม
หอมเลยใช่ไหมคิวซัง
หอมครับ
โอ้น่ากินน่ากิน
น่ากินน่ากินน่ากิน
น่ากินมากๆเลย
มันก็มีน้ำมันเคลือบอยู่นะทำไมมัน
นี่ เหรอมีน้ำมันอยู่ในถุงแม่แม่บอกนี่อ่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างไอ้คิวซังหมดแล้วหนึ่งห่อหนึ่งห่อมีกี่ชิ้นคุ้มค่ากับราคาหรือไม่ก็ท่านผู้ชมก็ลองไปหาดูเอาตอนนี้ยังไม่มีขายนะ
หมดแล้ว ห้างแม่ครู
ลุงเจบอกว่ายังไม่มีขายนะ
สิบสองชิ้น
มีสิบสองชิ้นห่อหนึ่ง
ห้างแม่ครู
เออเดี๋ยวเราหาเวลาไป ทำแคมปิ้งกันแถวแถวม่อนสนสักมื้อหนึ่งไหมคิวซัง
พ่อ พ่อครับ
ครับ
ห้างแม่ครูนี้
ห้างแมคโครยังไม่มีขายครับ
อันนี้เขาซื้อมาจากไหน
ลุงเจสั่งพิเศษมาให้คิวซัง
โอ้โห
ดีไหม โอ้นี่
ดี
เดี๋ยวเอาถ้วยมา
อ่ะคิวซังไปเตรียมถ้วยมาแม่บอกว่าแม่ทอดให้ดู นี่ฮะโอ้โห สีสวยสีสวยเดี๋ยว
พ่อ เอา เอาถ้วยอะไรบ้าง
ทอดเสร็จแล้วมาดูกันครับเอาถ้วยแบนๆก็ได้ลูก
ไม่ติดเลยอะ
อ่ามาท่านผู้ชมอีคิวซังจะชิมอันนี้ให้ทุกท่านได้จูกันนี่คือไก่พันสาหร่ายนั่นเองอ่ะชิมสิ ระวังมันร้อนด้วยนะครับ
มันร้อนมากเลย
อันนี้เราจะกินแบบไม่จิ้มกับอะไรเลยนะ
อ๋อ
อร่อยมากเลย
อ่ะลองครับลอง เป่าด้วยเป่าด้วย
วันนี้เส้นได้หมูนุ่มใช่ไหมอันไหนเส้นหมูนุ่ม
ไหนไหนไหน หันหน้ามาสิ ไหนโชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
อืม
โอ
อันเดียวเดียว้อะพี่
เป็นไง
อย่างเดียว
มีสายลาด้วย
เป็นไงรสชาติ
สีมันเหมือนนั่นเลยอ่ะสีเหมือนสด
รสชาติเป็นไง
แต่ไม่สด
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเหรอร้อนไหม
เอาอันแห้งอะค่ะ
ร้อนไหม <laughs> ไม่ร้อนเหรอพ่อเห็นลูกแล้วเหมือนจะร้อนมากเลยดู
จะเอาน้ำจิ้มก่อน
ไม่เอาครับแสดงว่ารสชาติเป็นไงแม่ชิมให้ดูสิมันอร่อยไหม ไหนให้แม่ชิมดูหน่อย เป็นไงรสชาติ
อร่อย
โอ้แม่บอกว่า
บนเมืองที่อันเอ๋อ ที่เป็นข้าวนึ่งอ่ะ
หมูข้าวนึ่งเลยพ่อ
อ๋อ หมูเอ่ออะไรนะ
หมูข้าวนึ่ง
ไส้กรอก ไส้ข้าวข้าวเหนียว
แต่ไม่หอมฉลาด
โอ้ยได้หอมสาหร่ายนี่ไอเคียวซังชิมต่อชิมต่อ
อร่อยมากเลยครับ
เป็นไง
อืมกินกับผัก
คำเดียว
ฮะคำเดียวเลยเหรอโอ้โห กินขับผักแล้วมันเป็นไงรสชาติ
อร่อยหวาน
อ่ะกัดดูสิ
หวานเจี๊ยบเลย
โอ้โอ้โหผักกาด
อืมมันเจี๊ยบ
โอ้โหหวานเจี๊ยบ น่ากินมากๆเลยทีนี้แน่หม้อนู้นก็เริ่ม อ่าซูซ่าซูซ่าละแต่เราสองคนพ่อลูกจะไปหม้อไหนกัน
อยากละ ตอนนี้
เราจะไปหม้อเล็กใช่ไหม นี่ ยอดอ่ะเรากำลังชิมกันครับ นะท่านผู้ชมนี่คิวสั่งบอกว่าหมูกระทะก็เริ่มมานี่ไส้กรอกเออไส้กรอกว่ะอ่าเออเนาะไส้กรอกไก่พันสาหร่ายก็อร่อยอันไหนก็น่ากินแต่ที่แน่อีคิวจะไปตั้งหม้อหมูกระทะด้วยอีกหม้อหนึ่งปะเอาหม้อวางเลยครับ
ไม่ถึงว่าหรอกโอ้
โอ้วางครับวางครับ
ประเด็นยังไม่ตาย
วาง เอ
ร้อน
อร้อนเหรอ ร้อนใช่ไหม
รถแค่หมอบเลยเนี่ย
ฮะ อีคิวสั่งเอาน้ำมาใส่เร็วนู่นน้ำอยู่ในเหยือกข้างหลังนู่นเร็ว
อุ้ย
โอ้ป้าโอใส่ให้แล้วคิวสั่ง นี่ป้าโอใส่ให้แล้ว
ขอไปเข้าห้อง
อ่าเอามาใส่อีกเอามาใส่อีกเอาเหยือกมาอีกลูก อ่า นี่อ่ะ พี่คิวสั่งวางหม้อครับ นี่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  เป็นไงเป็นไงเป็นไง ต้องอร่อยแน่นอนเลยครับท่านผู้ชมนี่
ป้าป้า
อ่ะพอละพอละ
ป้าป้า
อ่าเดี๋ยวเราก็
ป้าเราลงพักอ่ะ
เอา
เอาผักมา
เครื่องปรุงใส่เอาผักมาใส่
มาฟัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราให้มันเดือดแป๊บหนึ่งก่อน ที่แน่ต้องเอาหมูวางก่อน ต้องเอาหมูวางก่อนอ่ะเดี๋ยวรอ
เอาใส่น้ำซอสด้วย
งั้นเดี๋ยวเรามาตั้งกล้อง จัดกันเลยดีกว่าครับ
อะไรใจอู้นี่นะอู้อู้อู้จะเราจะกินเนี่ยไปเนี่ยขึ้นสามโลอ่ะ
นะท่านผู้ชมมา พร้อม เดี๋ยวไปนั่งข้างอีคิวสั่งแป๊บนึง พ่อยังไม่ได้
กินได้ปิ่มด้วยโซ่อ่ะ
อ่า นี่นี่นี่เรายังไม่ได้
ไปกินบุฟเฟ่แล้วอ่ะ
เรายังไม่ได้วางหมูเลยเนาะคิวสั่งเนาะ
เอาไว้ที่เทงูอ่ะ
มา นี่น้ำจิ้มอีคิวสูตรอะไรครับ
แล้วก็กล้วยก็เอามาที่เดีย
สองอย่าง
แบบว่าอันเอาไปใส่ไหมแทนก็ได้แบบต้มก็ต้มเหมือนกันผัดก็ผัดเหมือน้กัน
ของพ่อ สามรส โอ มา เรามาชิมกันดีกว่า วันนี้กินกันสองคน
บ้านนี้คุ้มค่ามากเลย
คนอื่นเขากินอยู่ข้างบนเตาไฟฟ้าเราขอเป็นแบบ
ได้จนบ่มมีที่วางอ่ะ
เตา ถ่าน
พนักงานก็มาเก็บรู้
นี่คิดถึงเตาถ่าน นี่
มากินเจ้ากว่ารู้วันที่สองอ่ะ
อ่า
ไม่คิดหมูกระทะแบบนี้เลย
ถ้าคุณฟังอ่ะอันอันวันแรกอ่ะคนละหกอันอ่ะ
ใช่ ไม่ได้กินนานแล้วเนาะคิวซังเนาะ
แต่ปีปีมาดีแต่หนึ่งกิน ยุพินกับไอ้อันน่ะ
นี่ อ่าหมูครับหมู
มันเดี๋ยวมีว่าเฟื่อเหโอ้ช่องแหมัน
หมูซอยหมูซอย นี่
ซาลาเปาเนี่ยเด็ก
นี่ หมูหมูหมู
พิษพิษพิษ
หั่น หั่นกำลังดีคิวก็พริก คิวพริกนะ
ลานาว่ะพัดตะอิ่ว้
โอ สุกเลย
ฮะ
สุกเลย
โอ้สุกเลยเหรอ
กินแล้วนะ
นี่เอาวางทีละนิดเนาะเดี๋ยวกลับไม่ทันเนาะ อ่าพ่อยังไม่ได้ชิมนั่นเลยคิวซัง นี่
ที่กลัวแล้วมันรัดหนัก
ชิมอะไรนะ
พ่อ
ครับ
พี่เนี่ย
เอาพริกให้หน่อย อืบโอ้โหติดเร็วมากเลยท่านผู้ชมถ่านโคตรร้อนเลย นี่พ่อยังไม่ได้ชิมนั่นเลยคิวซัง อะไรนะไก่พันสาหร่าย อ่ะชิม อ๋อ อร่อย อ๋อให้พ่อชิมได้เหรอ มา ชิมกับน้ำจิ้มสามรสท่านผู้ชม
นี่พ่อ
อืม อร่อย หอมสาหร่าย อืม
ผมจะจุดจุดใจอ่ะ
ถูกใจจริงๆ เอาคิวใส่ผัก
นี่
ไม่ใช่สลัดหมักเอา
ใส่ผัก
นี่
หือ
ไอ้กูจะ
พ่อลุงเหรอ
มาเดี๋ยวพ่อใส่ก็ได้
อะไรอ่ะ
มาแล้วขับ
อะไรพ่อ
ฮะ
มาผ่านเข้าไปเอา
สาหร่าย นี่ใส่ผักท่านผู้ชม ผักกรอบๆแบบนี้โอ้โห ดู
เอาวางที่ไหนเนี่ย
โอ้
พ่อวางที่ไหน
ลูกถือก่อนเดี๋ยวพ่อใส่เอง
นี่ใส่นี่ด้วย
นั่นกินสดๆลูกก็ได้มันต้องใส่สดอย่างเดียว
บอกว่าไม่ใช่ชอบอย่างนั้นว่ะ
นี่
แต่แล้ว
นี่เลยท่านผู้ชม
แต่นี่แต่นี่ไม่รู้
โอ้ หมูจะสุกละหมูจะสุกละ
โอ้สุกสุกเดียวมากเลยเนาะฐานเนี่ย
ใช่อันนี้เรามีผักหลายอย่างนะอีคิวซังเราต้องกินผักด้วย อีคิวซังชอบผักไหมครับ
ชอบครับ
นี่หมูจะได้ละหมูจะได้ละ โอ้ สุดยอด ต้องพลิกเร็วๆ เพราะว่าไฟแรงมาก
ไอ้มันแบบ
อืม
แพ้เราแรงแรง
ต้องใส่ ต้องใส่ทีละนิด
เดินค่ะ
อ๋อ โอ้สูตรอันนี้หอมมากเลยพี่ปิ๋ว
สวยงาม
ใส่งาด้วยพี่ปิ๋วว่าใส่งาด้วย โอ้ไก่ผัดสาหร่ายก็อร่อยนี่ท่านผู้ชม อืมควันเข้าตา <laughs> อืมอร่อย อืม นี่อีคิวซังอีคิวซังอันนี้ไปให้แม่กับพี่ปิ๋วกินข้างบน เอาขึ้นไปเลยเอาถ้วยลูกวางตรงนี้ น้ำจิ้ม แล้วก็เอาเอา ลูกชิ้นลูกชิ้นปลามาเลย เลยพิมพ์ลูกชิ้นปลาให้ท่านผู้ชมดู
อืม มีไปอยู่เดี๋ยวอันในวางกันเดียว ทำอันน้ำมันไหล เออไหนนะ
อืม หมูใกล้สุกแล้วครับ อืม นี่เราจะเอาย่างด้วยท่านผู้ชม
เธอเออร่วมกับน้ำหนาร้อง ไม่อ่ะ
อืม
กินน้ำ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 มันกันฮะ
อยู่สั่งเผ็ด <laughs> วิ่งไปหาแม่นู่นละท่านผู้ชมเอ้ย อืม อืม น้ำจิ้มแซ่บมากใช่ไหมครับ เรามาลวก ลูกชิ้นปลานะครับ
ใช่ไม่ใช่กัน
นี่ พี่คิวซังเดี๋ยวชิมลูกชิ้นปลาให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะ
ยืดดีเดียว
สุดยอด อืม เดี๋ยวพ่อถือเองก็ได้ วันนี้คิวซังมีน้ำมูกอยู่แล้วท่านผู้ชม เป็นไงหลังจากไปเที่ยวมาสนุกไหมครับพี่คิวซัง ได้เล่นน้ำไหม
ให้เล่นจะรู้อยากไปอีก
สนุกไหมครับ ลูกอยากไปอีก
น้องแม่ถูกไว้ร้านไหม ไปไป
เสียดาย เสียดายถูกหวย ไม่เยอะเนาะนิดหน่อย
ไม่ถูกก็ตาม
สุกแล้วท่านผู้ชม นี่ให้คิวซัง
โอ้สุกเดียวมากเลยเนาะ
ไอ้เนี่ยก่อนนี่ตรงมา
ใช่
ถูกแล้วถูกใบหนึ่งกันหรอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไม่ใส่อะ มาได้แสนสักกำ
อยากได้นะแสนหนึ่งเนี่ย
ให้แสนนี้ไป
อืม
โค
รอบแต่
ไอคิวก็อยากได้อ่ะ
พี่คิวก็อยากถูกหวยเป็นแสน
พาเธอไปเหรอ
โอ้ย
มันคานมา คงลง
อืม
ใส่น้ำแข็งมาด้วยอีก
น้ำโคกหล่นแล้วเลย นะน้ำตกทางก็ตี
ร้อน <laughs> เหงื่อแตกเลยท่านผู้ชม
อันนั้นได้ทำน้ำเองคนเดียว
<laughs> ร้อน โอ้ อ่า เป็นไงหมูย่างอร่อยไหม
หอมสาหร่าย
อืม
อร่อยไหมครับ
หมูย่างนี่อร่อย
โอ้หมูย่างอร่อยมากเลยใช่ไหม จิ้มน้ำจิ้มสามรสโคตรอร่อยเลยเดี๋ยว ขอแม่ ชิมน้ำจิ้มของเขาด้วยนะเพราะว่าเราเคยได้กินแล้ว ถูกใจมากเลยอร่อยมาก
ที่กินมาอีก
น้ำจิ้มอ่าเนี่ยที่มากับ อะไรนะ
ไม่รู้ใส่ไว้ในถ้วยไม่รู้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เตรียมมันเยอะ
มันจะหอมกระเทียมใช่ไหม สุดยอดครับ อร่อยไหมครับพี่คิวซัง
อร่อย
อาชิมให้ท่านผู้ชมดู อือหือผักลูกไปไหน นี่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 ลูกต้องกินกับอันนี้กรอบๆนี่ โอ้โหจะฟังเสียงกรอบไหม อร่อยอร่อยเลยใช่ไหม อืมเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวนี้เข้ากล้อง อ่า แป๊บหนึ่งนะ อ่าสุกแล้วครับ คุณพ่อทำหน้าที่
มันพอดีขนาดเนาะ
ปิ้งให้คิวซังก่อนนะ
เปลี่ยนมาเป็นน้ำยาเนาะ
นี่ไฟกำลังได้ละไฟไม่ร้อนมากละ
ผมใช้ก็กินหรอก
นี
กินได้อ่ยู่นะ
หมอยังอุ้ยกันแฮมเตือ
หัวห้าม
นี่ ทีละนิดทีละนิดท่านผู้ชม ไม่ต้องรีบวันนี้เรามีเวลาอีกทั้งคืนแล้วคิวซังเนาะ
ใช่ ก็กินแล้วมันชื่นใจนะคนที่ห้ามนี่นะ
นี่ นี่
อาหารที่คนที่ห้ามเนี่ยกินเป็นล้ำ
ใกล้ได้แล้วท่านผู้ชม
ถ้าได้รักกินยิ่งล้ำ
อืมเนี่ย ผักก็แหลมมากเลยนี่
วางเขียนมันแบบ
ก็
ครับ
มันนี่มันอยู่ลูกแล้ว
พรุ่งนี้วันหยุดลูกแล้วอ๋อใช่ใช่
น้องแฝงน้ำพริกจริงมาแล้วค่ะจริงครับ
เป็นยังไงเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหสดนะยกสดละท่านผู้ชมอู้ขอโทษครับเสียงโดนไมค์ นี
อร่อยมากเลยนะลูก่ อันนี้ ก็อร่อยมาก
นี่ ต้องใจเย็นๆแบบนี้ท่านผู้ชมสีสวยๆ
ฟักมันใหญ่อะ
นี่ สุดยอด นะชิมหมูให้ท่านผู้ชม ดูกันสักชิ้นหนึ่งท่านผู้ชม นี่คือซังชน
ฮะ
หืม
แต่โต
นี่คือซังชน นี่
จะอะไรเหรออย่างกับระเบิดท่านแค่กันระเบิด
มาสองคน ชน
เกิดตั้งได้
อืม เข้ากับบรรยากาศมาก อืม
หยุดแจ็คหนุก
อืมอร่อย
เขาจับเลย
<laughs> เหงื่อแตกเลยเหรอ โอ้โห
ลูกเรากินลูกไหนนั่นแหละ
มันอร่อย กับน้ำจิ้มเนี่ย ผมว่าเรา
มา อันนี้สุกแล้วอิคคิวซัง นี่เดี๋ยวตักขึ้นมาก่อน มันร้อน สุกแล้วท่านผู้ชมนี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ลวกนาน เพราะว่ามันสุกละ ลวกแป๊บๆมันจะได้คงความแบบ กรุบกรอบนะคิวซังเนาะ
เอาอย่างไร
อืม เด้งมากท่านผู้ชมดูดูดึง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 ดู <laughs> เด้งไหม
เอาอย่างไร
นี่พ่อ
ครับอืมเด้งมากเลยเอานี่คืนให้แม่เอาพี่ปิ๋ว คืนครับ
เอาต้อง
โอ้ ขอน้ำจิ้มหน่อยครับขอน้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มสีเขียว
ตุ่มน้ำน้ำจิ้มสีเขียว นี่นี่นี่
นี่ท่านผู้ชม
ให้ไหนนะตรงนี้ใช่ไหม
ๆอ่า อันนี้คือน้ำจิ้มสูตร เขามามาตรงๆในห่อเลยนะครับไม่ต้อง ทำน้ำจิ้มให้มันเสียเวลานี่มาแบบนี้เลยท่านผู้ชม อืม
อร่อย
อร่อยไหม นะเรามาชิมให้ท่านผู้ชมดูกัน
ก็เล่นเลย
เอาเอาหมูเหรอ แต่พ่อเอาอันนี้นะเอาลูกชิมนั่นก่อนโอ้ลูกจิ้มน้ำจิ้มเยอะไงลูกก็เลยเผ็ดกินนิดๆหน่อยสิ อือหือ นะพ่อชิมให้ดูก่อน
น้ำจิ้มน้อยๆกันเนี่ย
อืมเหมือนมันจะร้อนมากเลยท่านผู้ชม อืม
ไหลไล่อะไรนั่น มันว่ามันน้าว่ามันกินน้ำไปจอก็
อืม
น้ำก็ น้ำกล
หัวน้ำจิ้มซีฟู้ด เหมือนได้ไปทะเลเลยอะ
มันของมันมันมัน
คิดถึงทะเลเลยจัง
นี่คือไม่ใช่ถึงทะเล
มา
เนาะ เราน่าจะถูกหวยเนาะเราจะได้ไปเที่ยวทะเล
ไม่กินแล้วอะไรนะ
อืม
กินครัวซองไปแล้วอ่ะ กินนมครัวซองกับข้าวหอมกับสีแตก
อืม
ไม่ใช่ละ
หมูจะสุกอยู่แล้วครับ หมูจะสุกอยู่แล้วครับ เฮ้ยอร่อย
แหม
ท่านผู้ชมอร่อย
กินแล้วอ่ะ
ขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง
ต้มมาได้
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
ต้มมันต้องใส่
น่ากินกับหมูกระทะน่าจะอร่อยเลยหัวเช็ดปากเลย <laughs> เช็ดปากเลย โอ้โห มาคิวซัง ชิมอันนี้ให้ดูท่านผู้ชมดูก่อน
ฮะ
เขานี่ได้อ่ะอย่าสองอย่าอยู่ห้องครัว มันมีใครอยู่พี่ออกมาเลย
นะ ชิม
มันไม่ถึงขนาดนั้น
เนี่ย
มันเด้งไหม
เด้งอร่อยมากเลย
สมัยเปล่า
คีบได้ไหม
มันให้โอ้
นี่ที่ซังใช้ตะเกียบเก่งนะท่านผู้ชม
เปิดไหนกัน
เปิดมือออก
หู
อือ
โอ้
อร่อยมากถ้าลูกจิ้มกับน้ำจิ้มนี่ยิ่งอร่อย
เปิดมันอยู่ในแง่หรอที่ไหนกันวะ
ถ้าสองร้อยใช้ใช่ไหม
อ๋อหมูสุกแล้ว
ไอ้ใช้อะไรร่วมกับ หนึ่งวัน
ดูดิ
อืม
สองวัน
หมอมาไล่ขึ้นมานะ
อืม
ถ้าได้หายจับพอดีเงามาเลย
โอ้ยอร่อย ขอชิมอีกลูกหนึ่งแล้วกัน ไก่พันสาหร่ายก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย <laughs> เอาลองชิมลองชิม ไม่เผ็ด
มันปวดมันเจ็บมันไม่ใช่นุ่ม
คำหนึ่ง หมดแน่
คำหนึ่ง
เขาจมกันนั่ง
ๆร้อน
ฮะ
มาพูดกับ
มัน
ร้อน
เป็น
ร้อนมากเลย
เป็นเมินว่ะบางคนเป็นสองที่ที่ว่ะ
ร้อนเหรอ พอไม่ร้อนละ โอ้โห
ที่กินอะไรอยู่กับ
แซ่บ
นุ่ม
นะ
กินยา
โอ้โห
กินเยอะ
เนี่ยผักกาดแก้วนี่อร่อย
สัมผัสหนังคอ เราสั่งยำที่เป็นมากินมาเนี่ยเนาะ
อร่อย
ที่
มีแจนไปหนังคออ่ะ
โอเค ขออนุญาต กินก่อนแล้วกันเนาะคิวซังเนาะ
นะ
เดี๋ยวเจอกันครับ
ๆยาก็ทำบอกว่า
อ่า โอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะคิวซังเนาะ เป็นยังไงบ้างครับ อร่อยไหมครับวันนี้
อร่อย
โอ้โหโคตรแซ่บเลย
ว่าใส่เหล้าไหม
อืม ใส่อะไรเหรอ
น้ำติด
น้ำจิ้มเหรออ่ะ
มาน้ำจิ้มนั่นไหนเขาขอละ กินเลย
อืมอันไหนก็อร่อย
หอมใจใส่เพชร
น้ำจิ้มอันนี้ก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้
ข้าวพีพี
สุดยอดเลยครับ อ่ะชิมให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งนึงสิ
ผัก
โอ้ไม่ขอผลเลย
ผัก โชว์โชว์ อื้อหือคิวกินผักเก่งมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้นี่ หมูหมูหมูเอาอีกไหม
เลย
หมูทราย
ขอผลเยอะ
นี่นี่นี่
แล้วเซ่เซ่เซ่บนเมื่อวาน
อ๋อแล้วนั่นก็มี นี่
นี่ท่านผู้ชม
เออ บอกมาได้
อ่ะ หืมอิจฉาอีคิวซังไหมครับ
เต็มหมดเลย
ใครอยากกินก็ น่าจะมีวางขายที่ห้างแมคโครแล้วเนาะ ถ้าดูจาก อ่า ช่วงที่เราได้มานะตอนนี้นะยังไงเราลองเอ่อ ซื้อหาได้ที่ห้างแมคโครทุกสาขาทั่วประเทศเนาะ
เก็บวันไหนก็ไม่ได้เก็บ
ยี่ห้อ AFM รับรอง ว่า ไม่ผิดหวังแน่นอน อือหืออันนั้น อันนั้นน้ำน้ำจิ้มนั่นน่ะกวาดใส่ปากกันเลยเหรอ เผ็ดไหม สุดยอด อีคิวกินได้หมดท่านผู้ชม สุดยอด
เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งรสชาติหวาน
โอ้โหทั้งเผ็ดทั้งหวานกินได้หมดเลยใช่ไหม
กินได้หมดเลยครับ
อืม สุดยอด เผ็ดก็เผ็ดหวานก็หวานท่านผู้ชม มา วันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะคิวซังหวังว่าคงจะชอบ อ่า นั่นโอ้โห กวาดน้ำจิ้มใส่ปากแล้ว สุดยอด <laughs> วันนี้คิวซังก็พามารีวิวประมาณนี้เนาะ
นอน
หวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยเนาะคิวซังเนาะ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมประมาณนี้นะครับ กับเมนู ไก่พันสาหร่ายทอดกับหมูกระทะยามเย็นแบบนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมอะไรนะครับช้าๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศด้านข้างแล้วก็เมนูอาหารอร่อยๆให้ท่านได้ชมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอร่อยมากวันนี้รับรองว่า
บ้านน้อยไข่โคกัน
ต้องลอง
บ้านน้อยไข่โคสองก็พอลูกแพง
ต้องจัดนะคิวซังเนาะเออเดี๋ยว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  ซองมันมีไหนแล้วแม่ขอโชว์ซองให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกรอบนึงให้แม่เอามาให้ดูหน่อยมีทั้งอ่า
แต่ละซองอะไร
อะไรนะไก่พันเออไก่พันสาหร่ายนี่วันนี้เราจัดเต็มๆไปสอง
เทียม
นี่ฮะ โอ้ยังยังยังแม่บอกว่าไหม้ละ นี่ฮะไม่ไหม้ครับเพราะว่าไฟมันไม่ร้อนละ เมื่อกี้ปิ้งแทบไม่ทันเดี๋ยว
ไอ้ห่อลูกที่ใส่ไหนให้หมดเลย
นี่ฮะ ไก่พันสาหร่ายนี่รสชาตินี้เลยท่านผู้ชม
อ๋อก็มันไปลวกกันเลย
นี่แล้วก็ ลูกชิ้นปลาเนาะ
ลูกชิ้นปลาอร่อยมากเลย
อร่อยมาก สูตรภูเก็ตนะใครอยากจะลองชิมก็หาทานได้ ไม่ไกล แถวแถวบ้านมีขายครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายจริงๆแล้ว
ไปสองสามวันหรอก พอตัวน่ะ